ยินดีต้อนรับอาจารย์นิเทศนักศึกษาฝึกปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา เรียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิธินาถ อุดมสรร อาจารย์นิเทศ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นักศึกษาฝึกปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา นางสาว Kanittha Sudachom รหัสนักศึกษา 61818603013 สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่ 5 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นักศึกษาฝึกปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ โรงเรียนบ้านลือนาคำ ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัชระ เสนสม ครูพี่เลี้ยง นางอรุณี สุตตา การปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 2 ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 12 คน แบ่งเป็นชาย 5 คน และหญิง 7 คน แผนการจัดประสบการณ์ในชั้นเรียน สำหรับภาคเรียนที่ 2 นักศึกษาใช้แผนไปทั้งหมด 8 หน่วย ดังนี้ 1. หน่วยฟันสวยยิ้มใส 2. หน่วยหนูน้อยลอยกระทง 3. หน่วยผลไม้เลิศรส 4. หน่วยกลางวันกลางคืน 5. หน่วยสวัสดีปีใหม่ 6. หน่วยของเล่นของใช้ 7. หน่วยต้นไม้ที่รัก และ 8. หน่วยสีสันหรรษา
โรงเรียนบ้านลือนาคำ คือผู้นำเส้นทางการศึกษา เปลวเทียนส่องสว่างกลางพนา ช่วยนำพาความเจริญงอกงาม ศิลปะมวยไทยก็โดดเด่น เพราะเราเป็นลูกฟ้าแดงน่าเกรงขาม สารพันขึ้นชื่อระบือนาม ทั่วเขตคามลือนาคำจำขึ้นใจ
คลิปวิดีโอตัวอย่างที่นักศึกษาใช้สอนในชั้นเรียน
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. One, one little duck went out one day over the hill and far away.
อันนี้บอใบไม้
Mother duck said quack, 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 quack.
ค่ะ
จอจาน
But of the five little ducks came back.
ไหน คะถูก ต้อง
Said Mother duck
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชื่อนภาปือทองชื่อเล่นน้องยาดาเลขที่11ค่ะ ดีครับ ผมชื่อเด็กชายอิทธิฤทธิ์จิงบุตรชื่อเล่นน้องดีเน็ตครับ เลขที่3ครับค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
ปริ
ปริยากรมุรพันธ์ชื่อเล่นน้องกระตังค่ะเลขที่9
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
ดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง
สิริรัตน
จิ ร
กร
กร ขันธสวัสดิ์ชื่อเล่นน้องเกดเลขที่7
ขันธสวัสดิ์ ค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายอนุรัตน์นางงามครับ ชื่อเล่นน้องซีมอนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรดาโซ่ใจชื่อน้องยินครับ เลขที่ 5ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิชิตใจทองวัญญาครับ ชื่อเล่นน้องเจฟครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรคำดี เลขที่1ชื่อเล่นน้องแฝดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนันทิจามณีสายค่ะ ชื่อเล่นน้องหมาหมาค่ะ เลขที่10ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาคำท้าชื่อเล่นน้องน้ำมนต์เลขที่12ค่ะ
ค่ะ